ทุกคนตอนนี้ฮอดบ้านกิซันแล้วเด้อเดี๋ยวไปถามพ่อแม่กิซันมาอยู่บ้านบ่เนาะ สวัสดี สบายดีพ่อแม่
โอ้ สบายดี
กิซันอยู่บ่
ลูกบอยมาตอนไหน
เออหาก็ลงยนต์
นี่นะ โอ
กิซันอยู่บ่พ่อ
้ โอ้กิสันพาหมูไป ถ่ายรูปไป เบิ้งอันน่ะควายเบิ้งตัวป่าอยู่หนองพุ่นแหละลูกเอ้ย
โอ้ไก่บ่ไก่จากนี้บ่
โอ้ย่างไปน้อยเดียว
โอ้โดยโดยโดยซั่นเฮาไปหากิซันกันเด้อ
นะ เจ้าเจ้าเจ้า
เด้อ เจอตัวแล้วทุกคน ยึ แค่ยัง
เลี้ยงควายตั่ว
เลี้ยงควาย
อืม
กลับบ้านมาเลี้ยงควายนี่หรอ ไปกลับเวียง
มาเฮ็ดหยัง
เอา มาตามหาหัวใจตัว ไปกลับเวียงจันทน์ไป
บ่กลับ
สาวน้อยใจได้แล้ว
บ่กลับ
เครียดเรื่องอย่าง
บ่ได้เครียด
อื
คิดฮอดบ้านอยากกลับบ้านซื่อซื่อ
ม คิดฮอดบ้านอยากกลับบ้าน บ่อีตนค่อยแน่วะบ่อีตน เอฟ ซี แน่วะ
ขนาดเจ้ายังบ่อิโตนข้อยเลย
อีตน เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ กลับเวียงจันทน์ไป ตั้งใจมาแล้วนี่ขึ้นขึ้นเครื่องสิบสองโมง อ่ะมีของขวัญมาให้
บ่กิ
เอาเห็นว่าอยากได้เอาแล้วไง เอารถ เอารถเอารถเอา
มาเฮ็ดหยัง
เอากำมาง้อนี่แหละแกะเบิ่งดูแกะเบิ่งดู มักบ่ งามบ่ ไอโฟน สิบสี่โปรแม็ก พุ่นไหน บอกว่าบ่เอาเอาคืนไหม เอาแหวง ไปกลับเวียงจันทน์ เอฟ ซี คิดฮอดบักหลาย
บ่อยากกลับ
ไอ้กลับนะ กลับนะไป กลับเวียงจันทน์เด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวพาคิสัน ไปหา เอฟ ซี คือเก่า คิดฮอด เอฟ ซี คือเก่าคิดฮอดบ่
คิดฮอด
เจอกันเวียงจันทน์เด้อ